สวัสดีครับร้านเครื่องเสียงสุทินซาวด์นะครับวันนี้วันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับผม 2563 นะครับ วันนี้มาเป็นคลิปที่ 2 นะครับผมพอดีช่วงเช้าลงไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาเป็นคลิปที่ 2 นะครับผมมาแก้ไขรายการนะครับ พอดีเมื่อเช้ามีพี่ๆนะครับผมบอกว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยมาลดราคาให้นะครับผม ก็เลยมาเปลี่ยนแปลงราคาให้นะครับ เดี๋ยวจะมา เริ่มที่ตัวแรกก่อนนะครับผมมาเปลี่ยนราคานะครับตัวคอมเพรสเซอร์นะครับผม คอมเพรสเซอร์ตัวแรกนะครับผม ตัวนี้ LA นะครับ LA Audio นะครับ GCX 20 นะครับผม
ราคาเอาเจ้า
GCX 20 นะครับผม ตัวบนนะครับ ข้างหลังนะครับผม ตัวนี้เมื่อช่วงเช้าแกะให้ดูไส้ในไปแล้วนะครับผม วันนี้ก็มา เฉพาะคลิปนี้นะครับผมลดราคาให้เฉพาะคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ ก็คือราคาต่ำกว่าทุนนะครับผมราคาตัวนี้รับมา 3,500 นะครับ เมื่อช่วงเช้าขายไป 4,000 นะครับผม รับมา 3,500 ขายไป 4,000 รวมส่งนะครับผมวันนี้มาลดให้นะครับ 2,500 รวมส่งนะครับผมเฉพาะลูกค้าโอนนะครับวันนี้ไม่มีคลิปนี้ไม่มีเก็บปลายทางนะครับผมโอนอย่างเดียวนะครับ 2,500 รวมส่งนะครับผม คอมเพรสเซอร์นะครับของอเมริกานะครับผมรุ่น GCX 20 นะครับ คลิปนี้จะมาต่ำกว่าทุนทุกตัวนะครับผม ลดราคาให้ทุกตัวนะครับ ตัวที่ 2 เป็น EQ นะครับผม ATS นะครับ ATS นะครับผมไม่ใช่ NTS นะครับผม ATS นะครับ ตัวนี้จะมีไฟบอกแต่ละช่วงความถี่นะครับผม เดี๋ยวจะลองเสียงให้นะครับ31 แบน2ชั้นนะครับผมสไลด์ยาวนะครับ ตัวนี้ลงไปเมื่อเช้า 2,300 นะครับผม ลงไปเมื่อเช้า 2,300 รวมส่งนะครับผมตัวนี้รับมา 2,000 นะครับ ขาย 1,500 นะครับผมรวมส่งนะครับผม ตัวนี้ขาย 1,500 รวมส่งนะครับ ซื้อมารับมา 2,000 นะครับผม ค่าช่างเช็คอีก300นะครับเป็น 2,300 นะครับขายไปเมื่อเช้า 2,300 รวมส่งนะครับผม พอดีลูกค้าพี่เพื่อนๆนะครับบอกว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยเอาไป 1,500 นะครับตัวนี้ 1,500 นะครับตัวบน 2,500 นะครับผมเป็นราคารวมส่งนะครับระบบโอนอย่างเดียวนะครับผมคลิปนี้ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ตัวต่อไปเป็นของ A Technics นะครับผม A Technics A Series นะครับตัวนี้รับมา 2,000 บาทนะครับ ขายไปเมื่อช่วงเช้า 2,500 รวมส่งนะครับผม ตัวนี้แก้ไขราคาให้นะครับ 1,600 บาทรวมส่งนะครับผม ขับกลางแหลมได้นะครับผมวัตต์น้อยนะครับค่าละ200 วัตต์นะครับที่ 8 โอห์มนะครับผม A Technics สภาพใหม่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังท้ายๆคลิปนะครับผม ตัว A Technics นะครับ ราคา 1,600 บาทรวมส่งนะครับผมตัวนี้รับมา 2,000 บาทนะครับ ขายไปเมื่อช่วงเช้า 2,500 นะครับรวมส่งนะครับ มีพี่บอกว่าแพงนะครับผมก็เลยลงให้นะครับ 1,500 นะครับผม ค่าส่ง100 บาทนะครับ 1,600 นะครับ เฉพาะลูกค้าพร้อมโอนนะครับ3รายการแล้วนะครับผม3รายการแล้วนะครับ3รายการตัวที่4นะครับผมตัว A ที่ ตัวนี้เป็น Actor นะครับผมตัวนี้เป็น M MOSFET นะครับ ตัวนี้รับมา 6,000 บาทนะครับผมรับเข้าราคารับเข้า 6,000 บาทนะครับ ตอนแรกผมว่าจะลงขายสัก 6,500 นะครับผม 6,500 ไม่ขายแล้วนะครับผม 6,000 ก็ไม่ขายนะครับตัวนี้ขาย 5,000 บาทรวมส่งนะครับผมขายตามกระทุนนะครับ 5,000 บาทรวมส่งนะครับผมรับเองก็เหลือ 4,800 นะครับ หักค่าส่งไป200นะครับผม 4,800 รับเองนะครับ รวมจัดส่ง 5,000 บาทนะครับ เป็นแอม MOSFET นะครับผม เฉพาะชุดหม้อแปลงเฉพาะหม้อแปลงกับชุด เห็นหม้อแปลงไหมครับผมหม้อแปลงเป็นหม้อแปลง EI นะครับผมหม้อแปลงเหลี่ยมนะครับ เฉพาะหม้อแปลงกับชุด supply ก็ 3,000 บาทแล้วนะครับ ภาคขยายกับไดก็พันกว่าบาทแล้วนะครับผมชุดกล่องอีก ชุดกล่องนะครับผมกล่องก็กล่องชุดพร้อมชุดไฟวิ่งนะครับผมชุด พัดลมชุด อุปกรณ์ท้ายนะครับ speakon ชุด ขั้วดำแดงนะครับผมก็พันกว่าบาทแล้วนะครับผม หม้อแปลงชุดไดภาค MOSFET 4,000 นะครับผม ตัวกล่อง 1,000 นะครับผมตีราคาง่ายๆนะครับ ตีราคาเป็นอะไรนะครับผม 5,000 บาทรวมส่งนะครับผม ขายต่ำกว่าทุนไปเลยนะครับตัวนี้รับมา 6,000 บาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูไดนะครับผมเดี๋ยวตัวนี้ให้ดูไดนะครับ ดูไดเดี๋ยวดูไดนะครับผม ตัวนี้เดิมๆนะครับผมเดิมๆไม่มีซ่อมนะครับ ไดสวยนะครับผมเป็นได MOSFET นะครับผมได MOSFET ราคาจะแพงนะครับ จะไม่เหมือนไดไบโพล่านะครับผม เป็นไดใหญ่นะครับ ไม่มีการซ่อมแซมนะครับผมตัวนี้สภาพเดิมสภาพสวยนะครับไม่มีการซ่อมแซมนะครับผม ข้างละ250วัตต์นะครับ เป็นแอม MOSFET นะครับผม เป็น MOSFET เหล็กนะครับผมเขาเรียก MOSFET จานบินนะครับเบอร์ BUZ นะครับผม มีอยู่ข้างละ6ตัวนะครับผม3คู่นะครับ มีอยู่ข้างละ6ตัว3คู่นะครับผม ตัวนี้ขายต่ำกว่าทุนนะครับผม โปรโมชั่นช่วงปีใหม่นะครับต้อนรับปีใหม่นะครับผมข้างหลังมีขั้วดำแดงนะครับผมแล้วก็สัญญาณ ขาเข้าก็จะมี XLR มีแจ็คโฟนนะครับ พัดลมดูดตรงกลางนะครับผม ฝั่ง A ฝั่ง B นะครับชุด ภาคขยายนะครับผมสัญญาณขาเข้าแล้วก็ลำโพงนะครับ พัดลมอยู่ตรงกลางนะครับผมมีปุ่มบิดนะครับ ตัวนี้มีปุ่มบิดปุ่มสเตอร์ปุ่มบิดนะครับผม ตัว Power Amp MOSFET ของ Actor นะครับตัวเป็น Actor นะครับผมสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ตีราคาเป็นอะไหล่ไปเลยนะครับผม 4,000 กว่าบาทรับเองนะครับ รวมส่ง 5,000 บาทนะครับ ตัว Power Amp ของ A-Technic นะครับผม ตัวนี้มี Speakon นะครับมี Speakon ขั้วดำแดงนะครับผม สัญญาณขาเข้าก็จะมีแจ็คโฟนนะครับ มีแจ็คโฟนนะครับผม แล้วก็แจ็ค RCA นะครับ ตัวนี้ 200 วัตต์นะครับผมค่าละ 200 วัตต์เป็นไบโพล่านะครับ ไว้ขับกลางแหลมนะครับผม ตัว Actor เป็น MOSFET นะครับ250 วัตต์เป็นแอมเป็นวัตต์ MOSFET นะครับผม ตัวนี้ก็จะแรงหน่อยนะครับ วันนี้ก็มาลดราคาให้นะครับผม เดี๋ยวจะลอง test ตัว แอมของ Actor นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมเดี๋ยวขอเลื่อนเพลงแป๊บหนึ่งนะครับ ฝั่ง A นะครับผมตัวนี้ไฟวิ่งเป็นครึ่งวงกลมนะครับผมเป็นครึ่งวงกลมนะครับ ฝั่ง A นะครับผมเทสอีกรอบหนึ่งนะครับผม ฝั่ง A นะครับ ไฟวิ่งขึ้นปกตินะครับผมฝั่ง B นะครับ ที่ต้องเร่งแรงๆก็คือต้องเร่งให้ไฟมันขึ้นนะครับผม พี่เพื่อนๆจะได้รู้ว่าไฟมันขึ้นปกตินะครับ แต่ว่าสัญญาณลำโพงใช้ไมค์ล่อนะครับผมเสียงสัญญาณอาจจะแตกนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราต้องการให้ดูไฟวิ่งนะครับผมก็เลยเร่งสัญญาณแรงนะครับผม ข้างหน้าจะเป็น power MOSFET นะครับผมจะเขียนว่า power MOSFET amplifier นะครับ255 วัตต์นะครับคูณ2นะครับผม ตัวนี้255 วัตต์นะครับ คูณ2ที่8โอห์มนะครับผม เป็นแอม MOSFET นะครับ ขายเป็นอะไหล่ไปเลยนะครับผมตีราคาเป็นอะไหล่นะครับ แต่ว่าสภาพสวยนะครับผมเดิมๆของ ใช้งานน้อยนะครับ วันนี้ก็มาแก้ไขราคาให้นะครับผมแก้ไขราคาให้นะครับ ตัว EQ นะครับผมตัว EQ จะมีไฟบอกนะครับผม จะมีไฟบอกทุกแต่ละความถี่นะครับ แต่ละย่านความถี่นะครับผม ตัวนี้ไฟสามารถปรับได้นะครับปรับแข็งปรับอ่อนได้นะครับผม จะเป็นวอลลุ่มสีดำนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ปรับไฟแข็งไฟอ่อนได้นะครับผม ถ้าบิดมาทางขวาก็จะเป็นไฟแข็งนะครับ ต้องเร่งแรงๆนะครับผมไฟถึงจะขึ้นนะครับ ด้านซ้ายก็เปิดนะครับผมเปิดเป็นไฟ อ่อนนะครับผมก็คือสัญญาณเข้านิดเดียวก็จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะดูให้ดูไส้ในนะครับผมเดี๋ยวหาว่าราคาถูกนะครับเป็นของไม่ดีนะครับผม ATS นะครับผมเผื่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับเห็นยี่ห้อนี้นะครับ เป็น แบรนด์ที่ใช้อะไร ไม่ขี้เหร่นะครับผมใช้อะไรเกรดดีนะครับแต่ว่าก็ไม่ถือว่าแพงมากนะครับผมเป็นเกรดปานกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูไส้ในนะครับผมเผื่อ พี่เพื่อนๆนะครับไปหาเจอที่ไหนก็ซื้อได้นะครับผมยี่ห้อนี้นะครับ เดี๋ยวหาว่าผมขายถูกแล้วก็เป็นของไม่ดีนะครับผมเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวให้แฟนถือไมค์แป๊บหนึ่งนะครับ ไส้ในเต็มนะครับผมไส้ในไม่ขี้เหร่นะครับ ในเกรดปานกลางนะครับผมในเกรดปานกลางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น2ชั้นนะครับผมแยกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ จะมี2ชั้นนะครับผมเดี๋ยวเอาไฟฉายแป๊บหนึ่งนะครับ เขาจะวาง2ชั้นนะครับผม EQ นะครับ ก็จะมีชั้นล่างชั้นบนนะครับผมตัวนี้ไส้เต็มนะครับ ตัวนี้จะแยกหม้อแปลงไปทางซ้ายนะครับผมเขาจะแยกหม้อแปลงออกนะครับ เพราะว่าหม้อแปลงความร้อนจะขึ้นนะครับผมเดี๋ยวจะมากวนตัวฝั่งปรีนะครับผมฝั่ง EQ นะครับ ตัวนี้มีพัดลมนะครับผมมีพัดลมให้นะครับ พัดลมตัวนี้เป็นพัดลมเหล็กนะครับผมเป็นพัดลมมิเนียมนะครับ ของใหม่ก็มีนะครับผม EQ ของใหม่ก็มีนะครับเดี๋ยวจะให้ดูของใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูของใหม่นะครับเดี๋ยวขอปิด power แป๊บนึงนะครับผม ของใหม่ก็ ตัวนี้ราคา 3,000 ต้นๆนะครับผม เผื่อพี่เพื่อนๆอยากได้ของใหม่นะครับ ตัวนี้ใหม่แกะกล่องนะครับผมเดี๋ยวให้แฟนถือใหม่แป๊บนึง ตัวนี้ราคา 3,300 บาทนะครับผมเป็นของใหม่นะครับ มีประมาณ 300-400 ตัวนะครับผมเผื่อพี่ๆเพื่อนสนใจนะครับ หน้าเป็นหน้าสีเขียวนะครับผม หน้าสีเขียวก็จะตัวนี้จะทำหน้าเรียนแบบไอ้ BSS นะครับ ทำแบบ EQ ของ BSS ของอังกฤษนะครับผม ตัวนี้มีทั้งหน้าดำแล้วก็หน้าเขียวนะครับ หน้าดำอยู่ฝั่งนี้นะครับผมไม่ได้แกะนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าดำนะก็คือหน้าทั่วไปนะครับผมเป็นหน้าทั่วไปนะครับเป็นรุ่น 1231 นะครับผมตัวนี้เป็นหน้าเขียวนะครับ ข้างในเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับผมเกรดก็เกรดล่างๆนะครับผมเกรดบอกตามตรงนะครับพูดตามตรงนะครับผมเกรดก็คือเกรดล่างๆนะครับ เผื่อพี่เพื่อนๆงบน้อยนะครับผมซื้อได้นะครับ เป็นของใหม่นะครับผม ราคานี้ก็คือว่าถูกสุดแล้วนะครับผมสำหรับ 31 แบน2ชั้นนะครับสไลด์ยาวนะครับผม ทางขวาก็มีตัดความถี่ได้นะครับ low กับ high นะครับผม เดี๋ยวให้ดูข้างในด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูข้างในนะครับ เดี๋ยวเปิดไส้ในให้ดูไปเลยนะครับผม จะคุ้มหรือไม่คุ้มก็พี่ๆเพื่อนๆตัดสินใจเอานะครับผม เปิดให้ดูไส้ในไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นความรู้ด้วยนะครับผมว่า EQ รุ่นไหนนะครับไส้แบบไหนนะครับผม เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ตัวนี้เซลล์มาลงนะครับผมเป็นของเซลล์มาลงนะครับ ลงวางเครดิตนะครับผม ก็คือผมยังไม่ได้จ่ายตังค์นะครับ เดี๋ยวขอแกะน็อตแป๊บนึงนะครับผม ตัวนี้จะไม่มีใบแปะรับประกันนะครับ แกะฝาได้นะครับ แกะให้ดูไปเลยนะครับผมจะได้เป็นความรู้นะครับ เครื่องเสียงระบบเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมมีหลายเกรดหลายราคามากเลยนะครับผม พี่เพื่อนๆก็ลองศึกษาลองตัดสินใจเอานะครับ มีหลายเกรดนะครับ มีทั้งเกรดธรรมดาแล้วก็เกรดกลางๆแล้วก็เกรดดีนะครับผม สำหรับพี่ไอ้วงที่ใช้ เครื่องเป็นล้านก็มีนะครับผม แต่เขาจะรับงานแพงนะครับ รับงานทีเป็นหลักแสนนะครับผม เขาก็ใช้เครื่องแพงได้นะครับ ถ้าเรารับงานถูกๆแล้วก็ใช้เกรดปานกลางนะครับผม ถ้าเกรดถูกๆก็รับงานไม่ได้นะครับ พอรับงานแล้วมีปัญหาเสียชื่อวงนะครับ อันนี้ก็คือบอกตามประสบการณ์นะครับผม เคยทำเครื่องเช่านะครับ ออกงานพอมีปัญหาก็โดนเจ้าภาพด่านะครับผม เคยมีประสบการณ์มาแล้วนะครับ เวลาซื้อก็หาตัวที่มีคุณภาพนิดนึงนะครับผม จะได้ไม่มีปัญหากลางงานนะครับ ตัวนี้ราคา 3,300 รวมส่งนะครับผม เป็นของใหม่นะครับ ข้างในก็ ประมาณนี้นะครับผม ตามที่บอกนะครับ เป็นเกรดล่างๆนะครับผม ไฟมองไม่เห็นนะครับ อันนี้เปิดให้ดูนะครับผม เผื่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ตัดสินใจเอานะครับผม จะถูกหรือแพงก็ตัดสินใจเอานะครับ ข้างในนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น in out นะครับผม in out นะครับ ชุด EQ ก็อยู่ข้างหน้านะครับ ข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นข้างหลังนะครับ ถ้าหน้าแบบนี้นะครับผม ถ้าหน้าแบบนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเป็นของลอกเลียนแบบนะครับ ถ้าหน้าแบบนี้ก็เป็นไส้ในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม มาจากโรงงานเดียวกันนะครับ เพียงแค่สกรีนยี่ห้อคนละยี่ห้อเฉยๆนะครับผม ถ้าเป็นของลอกเลียนแบบนะครับผม ถ้าเป็นของก๊อปนะครับ ไส้ในจะเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าข้างหน้าก็จะตีสกรีนแล้วแต่ เขาจะสกรีนเป็นแบรนด์อะไรนะครับ ของแท้ก็คือ BSS นะครับผม BSS นะครับ ถ้าของแท้นะครับผม ตัวหน้าดำก็มีนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวหน้าดำไปเลยนะครับผม ไหนๆก็แกะแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม เรายังไม่ได้จ่ายตังค์แกะดูได้นะครับ <laughs> เปิดพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม ประกอบการตัดสินใจนะครับ เป็นของใหม่นะครับผม ตัว EQ 2 ตัว 2 ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ ไอตัวนี้เป็นของมือสองนะครับผมตัวนี้ไม่ใช่ของใหม่นะครับตัว ATS นะครับผมไอตัวนี้เป็นของมือสองตัวนี้ออกแบบดีนะครับ ก็จะแยกหม้อแปลงออกนะครับผม ก็คือเวลาใช้งานนะครับหม้อแปลงจะมีอุณหภูมินะครับผม พออุณหภูมิสนามแม่เหล็กขึ้นมาจะมากวนชุด IC นะครับชุด IC ทางขวานะครับ เขาก็แยกโซนไว้นะครับผมตัวนี้ออกแบบดีนะครับ ยี่ห้อนี้เล่นได้นะครับผมวิศวะออกแบบมาดีเหมือนกันนะครับ แต่คนไม่ค่อยรู้จักนะครับผม ราคาก็อยู่ในเกรดเรทกลางๆนะครับ เรามาดูของถูกนะครับผมมาดูของถูกกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ แล้วแต่ร้านนะครับผมบางร้านก็ 3,000 บางร้านก็ 3,000 ต้นๆนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าดำนะครับผมยี่ห้อเดียวกับตัวหน้าเขียวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ตัวหน้าดำนะครับผมหน้าดำเป็นรุ่น1231นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเฉพาะเกณฑ์นะครับผม จะมีเฉพาะ volume gain นะครับ แล้วก็เป็นสไลด์นะครับผม ตัวปรับความถี่จะไม่มีนะครับตัวหน้าเขียวจะมีนะครับผม ตัวนี้ก็31 band นะครับ31 band 2ชั้นเหมือนกันนะครับผม ราคาเท่ากันนะครับราคาเท่ากันนะครับผม เดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูไส้ในไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีสติกเกอร์หรือเปล่านะครับผม ไม่มีสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวจัดการเปิดให้ดูไส้ในนะครับผมเดี๋ยวหากุญแจแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวไส้ในของตัวหน้าดำนะครับผม ไส้ในก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับผมเพียงแค่ตัวนี้จะจัดโซนหม้อแปลงนะครับ ทีนี้ก็ตัวหน้าดำจะจัดโซนหม้อแปลงนะครับผม หม้อแปลงก็จะมีตัวเหล็กบังนะครับ เหล็กบังความร้อนนะครับผม กันกระแสกวนนะครับ กันกระแสกวนไปฝั่ง IC นะครับผม IC ก็จะเหมือนตัวหน้าเขียวนะครับ เป็นแจ็คขาเข้าขาออกนะครับผม ราคา 3,300 รวมส่งนะครับผม ระบบโอนอย่างเดียวนะครับคลิปนี้ระบบโอนอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับลูกค้า เงินสดเราเยอะนะครับ <laughs> ถ้าเก็บไปทางคิดราคาเต็มนะครับผมเพราะว่า มัน สมมุติว่าค่าส่ง200 บาทนะครับผมต้องจ่ายค่าเก็บเงินอีก200 บาทนะครับผมก็คือผมต้องจ่ายอีกเท่าตัวนะครับ แล้วกว่าเงินจะเข้าระบบบัญชีของผมนะครับผมก็คือ2อาทิตย์นะครับผมอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ นานนะครับผมกว่าผมจะได้ตังค์นะครับ ตอนนี้มาขายถูกนะครับผมขายต่ำกว่าทุนนะครับ ก็คือเก็บปลายทางไม่ได้นะครับผม ขาดทุนแล้วต้องรอเงินเข้าอีกนะครับผมไม่ไหว <laughs> ขอคนที่พร้อมโอนนะครับคลิปนี้ขอคนที่พร้อมโอนนะครับเพราะว่าผมขายขาดทุนนะครับ ขายต่ำกว่าทุนนะครับผม ให้ดูข้างหลัง EQ ตัวนี้ยัง ดูแล้วใช่ไหม ตัวแม็กกี้ไปแล้วนะครับผมตัวแม็กกี้ลูกค้าถามเยอะมากนะครับผมซื้อใหม่ 30,000 กว่านะครับตัวมิกแม็กกี้นะครับผม เผื่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับไปดัดแปลงแก้ไขได้นะครับเอฟเฟกต์ไม่ดังนะครับผมตัวที่ลงไปเมื่อเช้านะครับ ขาย 5,000 รวมส่งไปนะครับผม ก็ ถ้าเอฟเฟกต์ติดปกติก็คือหลักหมื่นนะครับตัวแม็กกี้นะครับผม ขาย 5,000 นี่ถือว่าถูกมากนะครับ ถ้าสภาพสมบูรณ์นะครับผมก็คือเอฟเฟกต์ดังปกตินะครับ อยู่หลักหมื่นนะครับผมหมื่นต้นๆนะครับ เพราะว่าใช้อะไหล่เกรดดีนะครับผม อะไหล่เกรดดีนะครับซื้อใหม่ก็แพงนะครับผม30,000 กว่านะครับ ตามที่บอกนะครับผมเครื่องเสียงก็มีหลายเกรดหลายราคานะครับ เกรดรับงานก็พยายามใช้เกรดกลางๆนะครับผมเกรดกลางๆเกรด ดีๆหน่อยนะครับ เวลาใช้งานก็จะไม่มีปัญหานะครับผมเวลาเรารับงานนะครับรับเงินลูกค้านะครับผม เวลาเรารับเงินลูกค้านะครับ เวลาเราเอาเครื่องเสียงไม่ดีไปเปิดนะครับผมลูกค้าว่าเอานะครับเสียชื่อนะครับ เสียชื่อเจ้าของวงนะครับผม เพราะฉะนั้นก็พยายามใช้ของเกรดดีๆนะครับ ถ้าเราไม่มีตังค์ซื้อของใหม่แล้วก็ซื้อของมือสองนะครับผมเกรดก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ของเกรดแพงๆนะครับผมจะใช้ได้หลายปีนะครับ 10-20 ปีก็ยังใช้ได้นะครับผม ถ้าของเกรดธรรมดาถูกๆก็ใช้เดือน2เดือนก็พังนะครับผม ใช้ดีเฉพาะตอนแรกๆนะครับเดือน2เดือนนะครับผม และอีกปัญหาหนึ่งก็คือเวลาไปมีปัญหาดับกลางงานนะครับ มีปัญหากลางงานนะครับผมเราเสียชื่อวงนะครับ ถ้าเราใช้เปิดเองในบ้านนะไม่เป็นไรนะครับผมไฟฟังคนเดียวในบ้านนะไม่เป็นไรนะครับ เพราะเราไม่ได้รับงานไม่ได้รับตังค์ลูกค้านะครับ แต่ถ้าเรารับงานออกงานนะครับผมรับตังค์ลูกค้าแล้วนะครับ เวลาเราไปเปิดแล้ว เครื่องมีปัญหานะครับผมเจ้าภาพจะว่าเอานะครับ แล้วก็ จะมีผลนะครับมีผลกับงานต่อไปนะครับเครื่องเสียงนะครับผมรูปเครื่องเสียงนี้ <laughs> สำหรับนี้ก็ยาวแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ยาวแล้วนะครับอยากจะอธิบายยาวๆนะครับผมแต่ว่า เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ